ครับผมเลือกเป็นโต๊ะ C บิลออเดอร์ก็จะพิมพ์เข้าปรินเตอร์ครัวนะครับผมนี่นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาใบเสร็จของบิลออเดอร์ครับ สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำโปรแกรมพร้อมชุดอุปกรณ์นะครับเกี่ยวกับโปรแกรมร้านอาหารนะครับผมสามารถพิมพ์บิลออเดอร์เข้าห้องครัวได้ครับราคาไม่แพงราคาประหยัดเราไปชมวิธีการทำงานของโปรแกรมกันเลยครับซุปเปอร์ขาไก่นะครับฉู่ฉี่ปลาทูแล้วก็ข้าวไข่เจียวหมูสับนะครับแล้วก็กด save ตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับก็มาเลือกโต๊ะครับว่าลูกค้านั่งโต๊ะไหนนะครับผมเลือกเป็นโต๊ะ C บิลออเดอร์ก็จะพิมพ์เข้าปรินเตอร์ครัวนะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาใบเสร็จของบิลออเดอร์ครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการคิดเงินนะครับผมผมก็จะกด Open Ticket ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการเลือกโต๊ะหมายเลขสี่นะครับผมอ่าก็จะมีรายการเมนูขึ้นมานะครับแล้วก็กดจ่ายเงินครับอ่าก็จะมีให้กดโอนกดการ์ดนะครับ เงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมจะกดรับมาสองร้อยบาทแล้วกันนะครับ จากนั้นก็กดจ่ายเงินนะครับลิ้นชักก็จะเด้งนะครับแล้วก็กดพิมพ์ปริ้นบิลใบเสร็จนะครับถ้าเราไม่ปริ้นบิลใบเสร็จก็คือเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องกดปริ้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นบิลใบเสร็จนะครับผมหน้าตาของบิลใบเสร็จครับ
รายการสินค้านะครับในหน้าสินค้าคงคลังนะครับก็จะมีนะครับราคาขายต้นทุนนะครับแล้วก็อยู่ในคลังนะครับบอกจำนวนนะครับส่วนจำนวนหน้าตรงนี้เราก็เลือกได้นะครับผม แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับอ่าก็สามารถเพิ่มหมวดหมู่ได้ครับ นะครับ แล้วก็เพิ่มรายการสินค้านะครับก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันครับผม ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับมีหมวดหมู่ที่เราสร้างไว้นะครับให้เลือกนะครับผม อ่าก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วก็ที่รายงานการขายนะครับก็จะมีสรุปยอดขายนะครับผมแล้วก็นะครับยอดขายตามสินค้านะครับสามารถดูได้เลยนะครับ ติ๊กดูได้เลยนะครับผม อ่าเนี่ยครับก็จะมีติ๊กบอกด้วยว่าเราจะดูยอดส่วนลดเงินสดคืนเงินยอดขายนะครับหรือว่าจะดูภาษีนะครับผม แล้วก็ยอดขายตามสินค้านะครับดูได้หมดเลยครับ
ประโยชน์ของโปรแกรมนะครับก็จะช่วยพิมพ์บิลออเดอร์เข้าห้องครัวนะครับลดความผิดพลาดในการจดบิลออเดอร์ด้วยลายมือนะครับผมและลดความล่าช้านะครับในการจดแล้วก็นำไปส่งให้พ่อครัวครับผมตัวนี้ก็คือสามารถพิมพ์บิลออเดอร์เข้าไปที่ปรินเตอร์ครัวได้เลยครับหากลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Quick POS นะครับหรือ ไลน์ at Quick POS นะครับผมหรือสามารถโทรสอบถามนะครับเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เก้า แปด นะครับ